คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้าง ฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา ฝากท้องฟ้าและดวงดาว โอบกอดเธอแทนฉันที คิดฮอดทุกมือคนลืมคำสัญญา สิหวยหาคืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้าง ฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา ฝากท้องฟ้าและดวงดาว โอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธอ ก็มันคิดถึง เธอ